ตอนบ่ายสามโมงอะไรเงี้ย
ก็น้องก็น้องก็น้อง
ที่กำนันกำนันรีบบอกทำไมล่ะคะ กี่คนเปล่า
ไม่มีผมผมไม่ทราบนะ
เยอะที่ตาเป็นคนดังนะ บอกตาเป็นคนดังบอกใจอะสิ
หันหน้าเข้าหา หันหน้า
ก็ได้อยู่เป็นคู่
ไม่ไม่หา หามีดไม่เจอ เอาไปซุกไว้ ลุง
ถ้าลองทานบ้างไหมคะกล้วย
เดี๋ยวต้องหาทานละ
กินนะกล้วยเป็นแบบหนึ่ง
เดี๋ยวอีกช็อตนะเดี๋ยวเขา
เขาหลง ยายยิ้มยายยิ้มยายยิ้ม
เรียบร้อยครับ
ยายยิ้ม
กินกินกล้วยกินปลาโอ้ นี่เรากล้วยอยู่เลย
กล้วยกินน้ำเช้าน้ำเย็น
กินทั้งวัน
กินทั้งวันเลย
กินทั้งวันอ๋อกินทั้งวันอ๋อ
บ้านยกให้
จำไม่ได้
ยิ้มมาสิยิ้มยิ้ม
ยายยิ้มยายยิ้ม
ยิ้มหน่อยแล้ว
ตาหอมยายหน่อยสิ ตาหอมยายนี่ยาย
จำไม่ได้แล้ว
ไม่เอาตาบอกไม่เอาแกไม่เป็นไร ให้ลูกหลานดูให้ลูกหลานดูหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
หนึ่งสอง
ตาตาหอมแก้ม เป็นไงมั่งรองผู้ว่าเป็นไงหล่อไหม รองผู้ว่าหล่อไหม
หล่อ
หล่อ เดี๋ยวถ้าลองมาอีกเออเดี๋ยวลองมาอีก
อะไรนะร้อยสี่ปี
ร้อยสาม
ร้อยตอนนี้ร้อยสามร้อยสี่ เอาเอาร้านไปดิ
มันแล้วก็ครีมด้วย
แอบกินกับแก
ต้องขอยืมแว่นหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยว ด้วย
กินปลาหรือกินอะไร ไม่รู้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ใครใครทำกับข้าวให้กิน
อันปีนี้เท่าไหร่
หกสิบ
เอาไหนหรือไหน
อย่างเลยจำได้ยินเลยค่ะหูจะแว่วบางเรื่องบางเรื่องไม่ได้ยินใช่ไหม บางเรื่องได้ยินใช่ไหม
หล่อไหมล่ะหล่อไหม
เลยจะลอง
หล่อไหม
หล่อ หล่อแล้ว
ตอนนี้
ถ่ายรูปก็หล่อ
โอ้
อาบน้ำกินข้าวแต่มันจะโตอยู่ตรงนี้เท่านั้นค่ะ
เออชอบบ้าน เออเนี่ย
เขายิน
หลักครับ
เขาแก่
รองผู้ใหญ่ เขาขายที่ก็พมมีเงินไหมครับได้ซื้อที่เขาเนี่ยกี่ไร่นะผู้ใหญ่
ประมาณห้าไร่
ห้าไร่เนี่ยคือ
มันรวมกันซื้อไม่ได้
รวมมันซื้อไม่ได้ตังค์ไม่มีเอาง่ายๆเลย
แล้วเขาทำอาชีพอะไรกัน
เขารับจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไปนะครับจริงๆครับตรงนี้เป็นชุมชนคือ
ติ่มเลื่อนฐานะใช่ไหม ไม่ สอบเลื่อนฐานะไง จากคนธรรมดาเป็นเศรษฐี
โอ้ยไม่ได้ดิงั้นนะผมก็ลอง
ไม่ถ้าซื้อเขาจะซื้อ แม่ เขาจะมีเขาจะมีงบเราไปคุยแล้ว
ได้แล้ว เขามาเยี่ยมนะ
อาชีพรับจ้างหมดไม่มีนาแล้วมีไม่ได้ทำอะไรเขาอยู่มานานแล้ว
อย่างนั้นอย่างนั้นมันก็เอาเงินพมมาช่วยครอบบ้านไม่ได้
ช่วยแต่เขมรนะช่วยแต่เขมรไม่ดูคนเรา
เออใช่
ใช่ใช่
นั่งแค่นี้ก็พอแล้ว
ระวังหัว
นั่งเฉยๆเขามาเยี่ยม แม่เพิ่มมาหน่อยแม่เพิ่มมาหน่อยแม่เพิ่มมาหน่อย
เก้าสิบแปดก็จะร้อยจะร้อยนึงนะพี่
ใช่จะร้อยแล้วค่ะ
มา ที่ดีฮันคาเขามีอยู่
แม่ต้องแก้เดี๋ยวมาอาบบายบายแม่ต้องแก้
เชิญเลยครับ ไป มันจะมี
กินหาข้าวกินเองได้เอาข้าวมาวาง
อืมอย่างเงี้ยอันนี้มันก็น่าจะได้ อันนี้ขอขอไปก่อน
ที่ปลูกบ้านแล้วก็ปลูกที่นันขามอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบหก หลังค่ะ นี่โอนโฉนดไปบางส่วนแล้ว
ก็ไม่ไม่ได้ออกเขาก็ไม่ขยายไม่สร้างเพิ่ม และไม่ไม่อะไร
อะไรเนี่ยสองแสน ไม่แพงค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้การบ้านนะคือท่านผู้ใหญ่ค่ะ สำรวจว่าใน
ผมว่ามีกำลังครับอยากยังยากจนอยู่ครับท่านแต่รวยๆแล้วผมช่วยเขาแล้ว
แต่เวลาเราไปเสนอนะคะ เราต้องมีว่า
เป็นญาติค่ะ